คนหนึ่งเป็นโจรสลัด คนหนึ่งเป็นเจ้าหญิง แต่พวกเธอทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกัน สวัสดีครับผม วันนี้ ITOY STUDIO ภูมิใจเสนอ นามิและวีวีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็เป็นงานสาวๆบ้างนะครับผมก็คือเป็นงานหนุ่มๆนะครับผมหลายหลายตัวแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับผม นะครับคือมาคู่กันเลยนะครับวันนี้นะครับก็คือ นามิกับวีวีนะครับผมก็ตัวนี้เป็นงานแท้มือสองนะครับผมแต่ว่าก็ไม่มีกล่องนะครับผมอันนี้นะครับ แล้วก็คู่นี้นะครับก็ ตัว detail เนี่ยนะครับผมก็มีร่องรอยบ้างนะครับผมก็คืออันนี้แบบแทบจะเช็ดไม่ออกเลยนะครับผมอันนี้คือแบบ ถ้าใครที่ได้ไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือแบบมัน ทับกันมานะครับสีมันก็เลยเปื้อนนะครับผมแต่ผมก็จะพยายามทำความสะอาดให้มากที่สุดนะครับผม อันนี้2ตัวนี้เป็นงานแท้นะครับผมอย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมแล้วก็ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 17 เซนติเมตรนะครับผม 16-17 เซนติเมตรนะครับผม ตัวนี้ตัวแรกนี้เป็นวีวีนะครับผมซึ่งเป็นเจ้าหญิงแห่งอาราบัสตานะครับผมนี่นะครับผมก็อยู่ในท่าที่กำลัง สะบัด กระโปรงนะครับผมสะบัดตัวผ้าคลุมนะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็ถอดออกให้ดูนะครับผม รู้สึกว่าตัวที่เป็นผ้าคลุมเนี่ยนะครับผมตัวกระโปรงด้านล่างนะครับผมของ วีวีจะสามารถถอดออกได้นะครับแต่ตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้ถอดออกให้ดูนะครับกลัวมันหลุดนะครับผมส่วนอันนี้เป็นนามินะครับผมก็คือนามิเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับผมซึ่งก็มาเจอกับวีวีนี่แหละครับผมก็คือก็เลยแบบ ได้มา ได้พาทั้งลูฟี่นะครับผมแล้วก็มาช่วยวีวีนะครับผม เพื่อนะครับหนีเพื่อ อะไรนะไม่ให้โคโคไดนะครับผม แย่งชิงเมืองไปนะครับผมอันนี้นะครับอันนี้ก็ นามินี่ก็คือเป็นงานที่ละเอียดมากเลยนะครับนี่นะครับแต่นะฮะนี่นะครับแต่ว่าก็เหมือนกับวีวีนะครับผมก็คือเป็น อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับผมแต่ถ้าใครซีเรียสนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะให้ เนี่ยครับตัวนี้ก็เป็นฐาน DX นะครับผมแบบกลมนะครับผม DX เนี่ยก็จะมีหลายหลายเลยนะครับผมคือแบบอาจจะมีแบบกลมบ้างอะไรบ้างนะครับผมแต่นี้เนี่ยจะเป็นและ เธอ2คนนี้นะครับก็จะเป็น One Piece ที่เป็น DX Girl Snap Collection นะครับผมก็จะเป็น อีก collection หนึ่งนะครับผมสำหรับสาวๆนะครับผมวันนี้นะครับ นามิก็ไม่หักไม่กาวเหมือนกันนะครับผมแต่ว่านี้ก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับร่องรอยเปื้อนนะครับผมเนื่องจากผมเก็บไว้นานนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะ ทำความสะอาดให้มากที่สุดเลยนะครับผมก็นี่เดี๋ยวจะนะครับก่อนที่จะส่งนะครับผมถ้าคนไหนสนใจนะครับผมนะฮะนี่ก็คู่กันเลยครับสองสาวนี้นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดู ดีเทลใกล้ๆนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ถอดให้ดูก่อนนะครับผมว่าไม่หักไม่กาวเนาะแต่ว่าคือก็มีรอยเปื้อนมาจากสีเนื่องจากมันทับถมกันนะครับผมนี่ก็เดี๋ยวมาให้ดู ตัวนามิอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ นะฮะแล้วก็ตัวที่เป็น นะฮะเนี่ยครับ วีวีนะครับผมเนี่ยครับขาวีวีที่มีรอยเปื้อนเนี่ยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมก็ถ้าท่านไหนที่สนใจโมเดลวันพีชนะครับผมหรือว่าของเล่นอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะกดติดตามผมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับฮูซ่า